สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องที่รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับนปชแดงทั้งแผ่นดินมาพบกับพี่น้อง รายวัน เมื่อวานนี้ หยุดพักไปหนึ่งวันแต่ไม่ได้ไปไหน ทางคณะนปชนะครับได้ไปพบกับ เจ็ด องค์กรภาคธุรกิจเอกชน ซึ่งเมื่อวานนี้พี่น้องก็คงจะได้รับข่าวสารกันไปบ้างแล้ว ขณะนี้ประเทศไทยมีความขัดแย้งแตกแยก อย่างที่เราได้เห็น ทุกภาคส่วนนะครับที่เขารักประเทศ ต้องการหาทางออก เพราะฉะนั้นนปชแดงทั้งแผ่นดินเราได้บอกกันไปแล้ว ว่าไม่ว่ากลุ่มองค์กรใดๆ ที่คิดจะหาทางออกร่วมกับนปชแดงทั้งแผ่นดินเนี่ย เราไม่เคยปฏิเสธ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ที่เราได้ไปพบกับเจ็ดองค์กร ภาคธุรกิจเนี่ยครับ รู้สึกว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น สิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจ ว่าคนเสื้อแดงได้ได้ต่อสู้มาในอดีตเป็นยังไงเขาก็ได้เข้าใจเมื่อวานนี้ แล้วเขาก็จะได้นำสิ่งที่เราได้เสนอไปนะครับ ไปปรึกษาหารือ จากร่วมกับหลายๆฝ่ายว่าต่อไปจะหาทางออกกันแบบไหน เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณ และคณะกรรมการกปปสที่เขาเรียกร้องมานั้นน่ะ ผมเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์นักวิชาการที่ฝักใฝ่ที่ไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั้น ถ้าเราได้เห็น นักวิชาการหลายๆท่านออกมา เรื่อง สิทธิเสรีภาพเรื่องหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของสังคมไทยว่าจะต้องมีการเลือกตั้งกันอย่างไรเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ากลุ่มคนเหล่านั้นจะเหยียด เหยียดหยามพี่น้องประชาชน โดยที่ ไม่คิดถึงสิทธิของพี่น้องประชาชน หลายๆคณาจารย์บางท่าน ได้ออกมาพูด บอกว่าสามแสนเสียงในเมืองหลวง ดีกว่าสิบห้าล้านเสียงในชนบท เพราะฉะนั้น นี่คือกลุ่มนักวิชาการ ที่เขาสนับสนุน กลุ่มกปปส ซึ่งถ้าเกิดให้คุณสุเทพเทือกสุบรรณ ทำเรื่องนี้ และก็อำนาจตกไปอยู่ในมือนายสุเทพเทือกสุบรรณ เขาก็จะชี้คณะ คณาจารย์เหล่านี้แหละครับ เป็นกรรมการ สภาปฏิรูปประเทศไทยหรือเป็น สภาประชาชนแล้วมาเขียน กฎ เกณฑ์กติกาของสังคมให้มีการเลือกตั้งแบบนี้ ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้คนเสื้อแดงและคนที่รักประชาธิปไตยโดยเฉพาะประชาชนคนทั้งประเทศยอมรับไม่ได้ครับพี่น้องที่เคารพ เพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญ ของคุณสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกรรมการปปส เหตุเดียวครับที่เรามองออกเพราะเขาแพ้เลือกตั้ง เมื่อเขาแพ้เลือกตั้งมาอย่างยาวนานเขาถึงต้องการเข้ามาสู่อำนาจ แล้วเขียนกฎเกณฑ์กติกา ให้เอื้อต่อพรรคการเมืองของเขาแล้วเพื่อเขาจะได้มามีอำนาจปกบริหารประเทศ นี่คือสิ่งที่คุณสุเทพต้องการณเวลานี้ เพราะฉะนั้น หลายหลายฝ่ายหลายหลายองค์กร ที่ได้พูดคุยกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณนั้นเขาจะพูดอยู่อย่างเดียวว่าต้องปฏิรูปก่อนแล้วค่อยเลือกตั้งนปชแดงทั้งเห็นแผ่นดินบอกว่า ตรงไหน ที่จะปฏิรูปก่อน สามารถทำไปได้ก่อนถึงวันเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ปีห้าเจ็ด ตรงไหนที่มันเป็นเรื่องระยะยาว แล้วเป็นเรื่องที่ต้องขบคิด ก็ทำหลังจากได้รัฐบาลมาแล้วก็เป็นไปได้ แต่ให้พรรคการเมืองมาลงสัตยาบัน ว่าถ้าได้เลือกตั้งได้ไปแล้ว เราจะปฏิรูปเรื่องอะไรร่วมกันบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่คือสิ่งที่นปชแดงทั้งแผ่นดินต้องการ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องที่เคารพครับ ทางออกมันมีครับ แต่ว่า คณะกรรมการปกปปสเนี่ยเขาไม่ต้องการไปที่ทางออก เขาพยายามยามฝ่ากำแพงเพื่อเจาะกำแพงให้ทะลุเพื่อทำให้ประเทศเสียหายย่อยยับเพื่อที่เขาจะได้มามีอำนาจในอนาคต ถ้าเราเดินตามกฎเกณฑ์กติกาภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงแม้ว่า เป็นรัฐธรรมนูญที่เราก็ไม่ชอบเท่าไหร่นักเนี่ย แต่เมื่อมีกฎบัตรกฎหมายมีรัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้วเราคนไทยต้องเดินตามกฎเกณฑ์กติกาของสังคมมันถึงจะหาทางออกให้กับประเทศนี้ได้ เมื่อรัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้วเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาแล้วให้มีการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรณรงค์ ให้มีการเลือกตั้งให้ได้ ในวันที่สองกุมภาพันธ์ แต่ก่อนจะมีการเลือกตั้งมันก็ต้องมีการสมัคร เป็นไปเลือกตั้งก่อนพรรคการเมืองเขาจะมีการสมัคร บัญชีรายชื่อในวันที่ยี่สิบสามที่จะถึงนี้ แต่คุณสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกรรมการกปปสเนี่ย เขาได้เริ่มรณรงค์ตั้งแต่วันนี้แล้วครับเพื่อที่ต้องการไม่ให้มีการรับสมัครการเลือกตั้งในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ไอ้ยี่สิบสามธันวาคม วันนี้เราก็จะได้เห็นอย่างที่ผมได้บอกกับพี่น้องเมื่อกี้ว่า ผมก็ได้ขับรถผ่านกระบวนการของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ บอกกับพี่น้องตรงนี้แหละครับว่าคนเขาไม่ได้มากมาย แต่ว่าเราก็ ไม่ต้องสนใจ และไม่ต้องตื่นเต้นกับกระบวนการของคุณสุเทพ มีอยู่อย่างเดียวครับพี่น้องที่เคารพที่จำเป็นจะต้องบอกกับพี่น้องชาวเสื้อแดงทั้งหลายว่า เขาจะผ่านไปผ่านมาตรงไหนก็ตามแต่ ขอให้เราอยู่ในที่มั่น ไม่ต้องสักอาแสดงอากัปกิริยาใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องไปสกัดกั้นไม่ต้องไปขัดขวางเราไม่ต้องการให้คนเสื้อแดง กับกลุ่มของกปปสประจันหน้ากันเดี๋ยวมันจะเกิดความวุ่นวาย หากว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณนัดมวลชนของเขามาในวันที่สอง แล้วต้องการมาปิดล้อม ไม่ให้มีการสมัครรับเลือกตั้งได้ ในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมที่จะถึงนี้นั้นก็ขอให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองฝ่ายรักษาความสงบให้เขาดูแลความเรียบร้อย ก็ตรงนี้ก็ สื่อไปถึง ตำรวจ เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เราแค่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เหล่านั้นให้ทำงาน ดูแลในการสมัครรับเลือกตั้ง อย่างถึงที่สุดครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ครับนปชแดงทั้งแผ่นดินยังยืนยันและมุ่งมั่นที่จะให้มีการเลือกตั้งในวันที่ยี่สิบสามในวันที่ยี่ในวันที่สอง กุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ครับ